สวัสดีครับพี่น้อง คนหาปลาราษีครับ ครับ มื้อนี้ก็สิพามาหากบเนาะครับ บ่ได้มาหาปลาครับ เนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมครับพี่น้อง เบ็ดผมอยู่ฝั่งบ้านหนองอึ่งหมดเลยครับ เอามาบ่ได้ครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้มาติดตามกับน้าเพิ่นเนาะครับ น้าผงครับ เพิ่นมาได้น้าอยู่ราษีนะครับ เพิ่นเป็นคนสารคามเนาะครับ น้ำบ่ต้องเดี๋ยวท้องเสียนะครับ น้าผงนี่ เพิ่นบ่กินน้ำนะครับ ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดลานกบนะครับ ว่าเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวน้าเพิ่นจะสาธิตให้เบิ่งนะครับ ครับ ตอนนี้น้าเพิ่นก็เริ่มขุดลานเนาะครับ น้าขี้กระเดือนไต่ออกนะ ข้างหลัง ตัวใหญ่ครับ ตอนนี้เราขุดลานให้เบิ่งนะครับ ครับ นี่ครับ วิธีใส่เบ็ดแบบสารคามเนาะครับ ครับ เพิ่นมาหากินอยู่ราษี ใส่เบ็ดแบบสารคามครับ ตอนนี้เพิ่นก็ขุดเอา ขุดเอาเนาะครับ ตอนนี้ นี่ครับ
เบ็ดเอาบ่เนี่ย ใส่ไป ใส่เบ็ด
ครับ น้าผงเพิ่นกำลังเฮ็ดลานนะครับ ครับ เบิ่งวิธีการเสียบเบ็ดกบนะครับ นี่ครับ น้าเพิ่นสิเสียบให้เบิ่งนะครับ
สิว่าแม่น ฮะ โอ้ย
จะสิว่า
เอาละครับ จังใดนี่ครับ เอาจักวิธีใดเนาะ ว่าตอนนี้เบ็ดสารคามยังไม่ใส่จังซี่ เบ็ดกบว่าตอนนี้ ครับ ว่าหันสูตรสารคามผิดสูตรนะครับ ว่าหันเพิ่นลืมนะครับ บ่ได้ใส่เบ็ดกบโดนเพิ่นว่า ครับ นี่ครับ ลักษณะของการใส่เบ็ดกบเฮานะครับ สิอยู่จั่งซี้นะครับ เฮ็ดลาน ครับผม ครับ ตอนนี้ก็พากันม้างป่าอยู่เนาะครับ ใส่เบ็ดกบ มันเป็นป่ายูคาครับพี่น้อง เพราะว่าในนาน้ำเต็มหมดเนาะครับ เพิ่นก็คิดว่ากบน่าสิมาอยู่นี่เนาะครับ น้าลาวบอก บางฝนตกแฮงลาวก็จับได้มีแต่ตัวใหญ่ครับ กบแถวนี้ ครับ เดี๋ยวถ้าไปลุ้นกันเลยเนาะครับ พี่น้อง ถ้าลุ้นกันยามแลงเลยว่าสิหมานบ่ครับ ใส่เบ็ดกบเฮา ครับผม ตอนนี้ฟ้าก็ฮ้องครับ ฟ้าครึ้มแฮง เบิ่งบรรยากาศทางอำเภอราษีนะครับ ของตอนนี้บ่ได้อยู่บ้านหนองอึ่งนะครับ บ้านหนองอึ่งกันน้ำท่วมถนนนะครับ ไปบ่ได้ครับ ขากล้องทุกอย่างอยู่พุ่นหมดเลยเนาะครับ พี่น้อง ครับ ก็เลยมาให้น้าเพิ่นโชว์ไอ้นะครับ โชว์การหากินแบบสารคามเนาะครับ ครับ ครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลายามเบ็ดกบแล้วเนาะครับ กับน้าผงศักดิ์นะครับ ครับ สารคามน้ำบ่ต้องเดี๋ยวท้องเสียครับ เพิ่นว่า ผลสุดท้ายก็ให้หลานขุดลานให้คือเก่าครับ มาแบบเปิดโตอย่างเท่ครับ ผลสุดท้ายหลานพอปิดกล้องปุ๊บให้หลานไอ้ขุดลานให้คือเก่านะครับ ครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับ หลังแรกบ่ถืกนะครับ ไปลุ้นกับน้านำกันครับ ว่าสิหมานบ่กบเฮา สิมีแต้มให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งบ่เนาะครับ ครับผม หากินก็มีมื้อหมานมื้อบ่หมานคือจั่งว่าครับ ครับผม ไปลุ้นนำกันครับ ครับ น้าเพิ่นก็ใส่เบ็ดปลาแล้วเนาะครับ จักหลังน่ะ 15 หลังครับ เบิ่งครับ แต่งโตมาเต็มสูทครับ <laughs> ครับพี่น้อง เบ็ดกบเฮายังอยู่คือเก่านะครับ
เป็นตามีกบ
ครับ เดี๋ยวตามน้าผงไปเนาะครับ ครับพี่น้อง ย่างมาหลายหลัง บ่มีอาการนะครับ เงียบแฮง เบ็ดปลาก็อยู่คือเก่านะครับ
ดูเนาะ
เหยื่อเหลือคือเก่า ครับ โอ้ย แต่งตัวมาแบบเท่ <laughs> นึกว่าสิไปออกรบไส ครับ ติดตามนะครับ ตอนนี้พรานเพิ่นจมแล้วเนาะครับ <laughs> ใส่เบ็ดกบ 60 หลังนะครับ ครับ เดี๋ยวติดตามไปลุ้นนำเพิ่นต่อนะครับ มีแต่เขียดอีโม่เขียดจะหน้ามาเฝ้าไอ้ขี้กระเดือนใหญ่เพิ่นเนาะครับ <laughs> ครับ ตอนนี้น้าผมจมแล้วเนาะครับ พรานน้าผงจมแล้วครับ ใส่เบ็ด 60 หลัง กบบ่ถืกพ่อโต มีแต่เขียดไอ้จะหน้านะครับ มานั่งเฝ้า ครับ เหลือสามหลังสุดท้ายครับ ใส่เบ็ดปลาก็บ่ถืกนะครับ ครับ โซนนี้ค่อนข้างที่ปลาที่หายากนะครับ <laughs> น้าแกบอกว่ามากับความผิดหวังครับ ครับ ธรรมดานะครับพี่น้อง มื้อได้มื้อบ่ได้นะครับเนาะ หาอยู่หากินครับ เพราะว่าโซนบ้านหนองอึ่งก็น้ำท่วมแล้วครับ ผมก็ไปบ่ได้ครับ <laughs> ครับ ย่างมา มาพ้ออึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ ครับ เพราะว่าโซนบ้านหนองอึ่งผมก็เบ็ด อุปกรณ์ผมทุกอย่างอยู่นู่นพุ้นหมดแล้วเนาะครับ น้ำมันท่วมทางผมไปบ่ได้หรอกครับ ผมก็เลยกลับเข้ามาอยู่ในบ้านในตัวอำเภอนะครับ อำเภอราษีเฮาครับ ก็รอบนี้ก็บ่หมานนะครับ เดี๋ยวถ่ามาลุ้นกันมื้ออื่นเช้านะครับ ว่าสิหมานบ่เนาะครับ ครับผม สำหรับคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ เดี๋ยวตามน้าเพิ่นไปกันนะครับ